เฮ้ย วันนี้คุณกดไลค์หรือยังนะ กดให้แม่หน่อยนะ ถ้ากดแม่จะให้ mini heart คนละดวงเลยนะ กด
เข้าเข้ามาแล้วบอกนะจ๊ะ
เข้าแล้วค่ะ
ไหน อย่าอย่าบอกอย่าบอกนะว่าไอ้ไอ้สัสโอ้โห
ต้องกด
ไอ้ใหญ่ชิบหาย
กูยอมไม่ได้กูยอมไม่ได้
อีกกล้องอะไรกล้องไหนไหนถือโทรศัพท์ อันนี้ถือแล้วล่อกลับมาละ part สองแต่รอบนี้มีแฟนคลับแอบตามเรามาด้วยเป็นจำนวนมากเพราะงั้นใครแอบตามมาพบ ไม่ตัด
กูก็คิดแล้วแหละว่าใครตามมาอย่าลืมมาเม้นกันนะ
หยอกเล่นจ้ะใครที่ตามมาในคลิปนี้ลืมมาคอมเมนต์กันนะว่าหนูเองจ้าอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะมัว แล้ววันนี้กลับมากันแล้วกับ part สองนะเรามาเล่นอะไรกันดีรอบนี้ทุกคน
รอบนี้เราต้องแบบว่าใช้ชีวิตแบบสุดหรู
เออเออ แบบคุณลูกคุณหนูอ่ะลูกคุณหนูอ่ะ
เราต้องเป็นสุดหรูรอบนี้อุ้ยนี่อันนี้คือหรูแล้วใช่ไหม
เออเราหรูกัน
เสกก่อนนะ
เฮ้ยมึง มึงมึง
อะไร อันนี้มึงทำเหี้ย ไอ้ไปละ
มึงเราดูอีกรอบนะมึงเราดูอีกรอบนะ
เออเออเออ
รถกูติดรถกูติด
ยกล้อ
ไอ้
ยก
ได้เหรอวะ
ตามมาแล้ว
มึงมึงเราขับไปเรื่อยๆมึงกดตัวที
หรอ
กดตัวทีกล้องดิ
อ๋ออะไร
เฮ้ยก็ก็
แล้วก็
ก็ เราได้เราได้เดี๋ยวมาเลยกูกูจะลองกูจะลองกันนะ
ตัวทีค้าง
กดตัวทีค้าง เฮ้ย เฮ้ยกูตกกูตก
ไม่ได้ ไม่ได้แล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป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 
ช่วยด้วยพยาบาลช่วยด้วยพยาบาลพยาบาล
ไป
เฮ้ยอีกล้องอีกล้องไอ้กล้องเป็นไรอ่ะไอ้กล้องเป็นไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
พี่มิวมิวมิวมึงต้องขับมอเตอร์ไซค์ไว้แล้วมึงกดตัวทีค้างอ่ะมึงยกล้อค้างแล้วมึงก็ขับเข้าน้ำไปเลยอ่ะเชื่อกูมึงเป็นแบบกูเลย
จ๋า
ลองลองดิ รีเตรียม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  เตรียมเตรียมเตรียมไปเลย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 วู้
มาแล้ว
ยกล้อเลยยกล้อ เอาไม่เห็นเป็นเหมือนอีกล้องเลยอีกล้องมันบินมาเลยก็ดูอีกล้อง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 
เอา เออ
ดูมันดูมันว่ายกับอะ
กูว่ากูว่า
ไปกันเลยวู้ฮู้ยกล้อได้ปะคันเนี้ย
โอ้โหมึงได้คันนี้ยกล้อได้ก็น่าจะบึ้นเอสโคมแล้วแหละ
อุ้ยเพิ่งเคยขับรถครั้งแรกตื่นเต้นจังเลยค่ะถ้าเป็นมือใหม่ก็ต้องขออภัยด้วย
เออ
โอ้ยมาขับตามจราจรอ๋อว้าย
ว้าย
เอาสิ
นี่ไงแค่ตามจราจร
ใช่อ่ะ
ชนเลยมึงใครมึง
จน มึงเอาเลย
โอ้ย
มึงใคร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 
มึงเอาเลย ไป
โอ้ยโอ้ยกูชนอ่ะไบโฮมไปโอ้ยใคร
เฮ้ย
กินนั่งด้วย
ชน
เฮ้ยซื้อบ้านเหรอซื้อบ้านเหรอคอนโดเล็กๆป่ะ
มึงซื้อบ้านเหรอ
บ้านกูบ้านกูเองบ้านกูเอง
วิวิวายบ้านของมึงเหรอ
อ๋อ ว้ายโหมีคอม
อืม
เออ
ด้วย
ไม่เห็นอะไรเลยว้า
ใช่ไหม
ว
นี่ด้วยสกิปปี้ขี้เลย
คนเยอะจริงออกออกออกทางไหนวะ
เอา มึงมึงมึง
คนคนมันไม่ได้เยอะหรอกตัวมึงใหญ่เอง
มึงมึงทางมึงทางลงทางไหน
มึงอะไรไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
มึง
วะ
นี่นี้อ๋อ
อ๋อนี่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 
อ๋ออ๋ออ๋ออยู่เยี่ยแบงเล็กขนาดนี้มึงอย่าเรียกว่าทางออกเลยนะ
กูมีที่ที่หนึ่งจะพาไปเดี๋ยวกูขับให้เอง
เดี๋ยวสวนสัตว์สวนคอก
ได้สิ
อุ้ยกูอยากได้คันนี้มากเลยขอนั่งคันนี้ได้ไหม
ไหนนะครับ
กระบะซิ่งเลยไปกันเลยวู้ฮู
ไม่ใช่สิ
ไปกันเลยจ้า
้
ไปกันเลยอุ้ยอุ้ย
ไปกันเลยตีสี่เก้านาทีอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลไปกันต่อ
ไปกันต่ออะไร
เอ๊ะ
อะอะไร
อ๋อมาถูกทางแล้วจริงจริงเซนกูบอกเซน
ว้า
เซนไงกูได้บัตรขับขี่มาเมื่อวานสอบ
เฮ้ยคุณมิวตามเข้ามาว่ะ
จริงปะ
เอ้ยจริง
เออ
แวะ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 
เหรอ
แวะรับแวะรับ
รับก่อน
แวะแวะ
แวะรับไปไหนเลย <laughs> นี่มึงรับหรอ
มาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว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 ลงลง
ส่ง
ลงลงเลย
ลง
ลงลง
ลงเลยลงเลยลงเลย
นั่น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 
ไหนนะนะนะคุณมิว
ไหนไหนไหน
นั่นนั่น
คุณมิวอ่ะ
ไหนไหนไหน
นั่นนั่นนั่น
คุณมิวอ่ะคุณมิวอ่ะเร็วคุณมิ
ไหนเห็นแล้วเห็นแล้วเจอ
นั่นนั่นนั่น
วไปไหนไปไหนไปไหนเขามากับเพื่อนเขาอ่ะ
มอง
แล้วเดี๋ยวจะเปิดไปไป
เฮ้ยลูกกู นี่มันลูกกูนี่ไอ้นี่มันลูกกูนี่ ใครปิ้นปิ้นหาแม่คุณมิวขึ้นรถมา
ไม่ได้การละ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาคันนี้คุณมิวขึ้นมาเอาไปขึ้นกูขึ้นคันคุณมิวนั่นแหละไอสัตว์มามึงเอาเนี่ยไหนคุณแล้ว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 อะไร
มากูกู
เดี๋ยวขึ้นเลย เดี๋ยวกูขึ้นแทนเลยไปส่งหน่อยคุณมิวไปส่งหน่อยไปซอยข้างหน้าครับผมเฮ้ยเขามาส่งบ้านเราอ่ะเฮ้ยเขารู้ที่อยู่บ้านเราอ่ะ
คุณมิวไม่ขึ้นกู คุณมิวไม่ขึ้นกูขึ้นเอง เว้ย เขารู้ได้ไงอ่ะเออมันมีให้เลือกบ้านมันมีให้เลือกบ้านตอนที่มึงสร้างอ่ะมันจะกด
ไปสิไปสิ
อุ้ยนี่ไงว้าว
ปัดไปได้เรื่อยๆใช่ไหม อยากรู้เลยจะขนาดไหนกันเชียวพวกเราไฮโซไฮโก้ขนาดนี้
อยากได้แบบ แบบเวอร์เวอร์เลยอะหาแป๊บอันนี้ดิอันนี้ดิ
จริงป่ะ
ชิคชาตู้
กูแหลกเลยโอ้โห
มึงเอ้ยกูเปิดเลยเอา
โอ้โห โอ้โห บ้านใส่ทองมาก
แล้วคนเรายังอยู่ไหมเนี่ยกูจะเรียกเขาเข้าเข้าบ้านอะเข้ามาสิเข้ามานี่สิเข้ามาเข้ามาสิ
เข้ามาสินางคนรับใช้
เข้ามาสิ
ก็ไป
โชเฟอร์เข้า
เออ
โชเฟอร์เข้า
โชเฟอร์
รีบ
มา
เข้าบ้านหรือต้องพูดภาษาวัว
โมโมขึ้น เออ
โมโมโม
ออโม
เดี๋ยวคุณมิวตอบมาไม่ได้ยิน
<laughs> เข้ามาจอดข้างในค่ะคุณคือคนขับรถของดิฉัน
โอ้ย
<laughs> มันจะลงจากรถอยู่ไหนวะนี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่กูนำเลยเดี๋ยวกูนำ
เราเมื่อเมื่อเราขับไม่ได้ติดตัวกู
ใครอ่ะมีคนอีกคนนึงมาอุ้ยผมตุ้มตา
ปิดประตูบ้านกูปิดประตูบ้านอย่าเข้ามาอย่าเข้ามากูปิดปิดปิดไม่ใช่
อีกปิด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 
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มึงใครออกไปออกไปออกไป
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ใครวะไอ้สัตว์มึงเป็นใครมึงชื่ออะไรนะอีกันนาวมึงกันนาวมึงใครวะ
กะกะ ว้ายมึงมีคนจะเข้าบ้านเราว่ะ
เข้า เฮ้ยใครบุกบ้านวะเดี๋ยวก่อน
ว้ายมากันเพียบเลย
มันโชเฟอร์
นะมันคนโชเฟอร์คุยโชเฟอร์คุยจอดได้ยังวะมึงมึงเข้าเข้าหลังบ้านเข้าหลังบ้านเร็วๆหน้าบ้านเข้าไม่ได้มันมีคนปิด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 
มัน มันโชเฟอร์ กระโปรงมีอะไรอีกต้น
เข้าเข้า
ปิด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 
อีกต้น
เข้า
โอเคโอเค โชเฟอร์ลงมาลงมาโชเฟอร์มาโชเฟอร์เข้าบ้านเชิญเชิญด้านในค่ะโชเฟอร์
เออโชเฟอร์
เข้าเข้าเข้า
กลัวกลัวไม่กล้าเข้าไม่กล้าไม่กล้าเข้าไม่กล้าเข้า
มึงเหมือนแบบมีฆาตกรอยู่รอบบ้านพวกเราเลยแบบกระโดดวนเวียนอ่ะ
จริงปะไอ้กูกูค้างปุ่มอะไอ้เดี๋ยวก่อนนะ
ใช่ไหมโคตร กูก็ reset มันเหมือนเมื่อกี้เนี่ยอีสัตว์
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
กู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 ว่าคุณมิวมามาเร็วเร็วเร็วขึ้นขึ้นขึ้นเด็ก
ไปได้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 ไป
โชเฟอร์งงโชเฟอร์งงแบบไอ้คุณนายทิ้งกูเลย
ขึ้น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 
มาแล้วมาแล้วโอ้โหมึงเอ้ย
โอ้โห
มึงเอ้ยไอ้รวมยากเลยสัตว์เอาเข้าบ้านตัวเองไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะ
แล้ว เอ้ย
มึงถ้ามึงเปิดตอนนี้เฮเห็นกันเลยนะเว้ย
เข้ามาตัวเองมึงเข้ามาตัวเองไม่ได้ เฮ้ยไอ้สัตว์เข้าทางรถเข้าทางรถ มึงทำไงด้วยน้องนะมันมันจะมันจะมัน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 เรามันรอดักเข้าเว้ยเดี๋ยวก่อนนะเราเราเราต้องเข้าทางประตูอื่นเราต้องเข้าประตูอื่นหน้าบ้านเร็วๆหน้าบ้าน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 เร็วๆเร็วๆเข้ามาเข้ามาเข้ามาไอ้มิวมิว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกูรอกูรอ
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
เราระเบิดบ้านแล้วเราก็ไปหาที่ทำเลสร้างบ้านใหม่
เออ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 ระเบิดบ้านระเบิดยังไงวะ
เออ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 
เซล
ขายเลยขาย
เออบ้านหาย
เออเออ
เออ
เลย
เออไปแล้วกูไปแล้วเร็วเร็วเร็วทุกคนเดี๋ยวกู
ไปแล้วขึ้นรถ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 
โจเฟอร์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 
กูกูกู มานี่เร็วตึ๊ดเร็ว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 ได้
รถตู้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 
โจเฟอร์โจเฟอร์เราโจเฟอร์แล้วแล้วโจเฟอร์โจเฟอร์
เร็ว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 
คุณมิวขึ้นคุณมิวเข้ามา
โจเฟอร์โจเฟอร์
เร็ว
คุณมิวคุณมิวขึ้นคุณมิวขึ้น
เร็วเร็วเร็ว
แล้ว นี่ แล้วแล้วเราจะตามมันจะตามมาแล้วมันจะตามมาแล้ว
อร่อยชีชีวิตเซเลบประมือชีวิตเซเลบ
ชีวิตเซเลบชีวิตเซเลบโตนซาแซงไอ้ตาซาแซงเอางี้เราไปห้องล็อบบี้ไหมให้เห็น reaction ไปไปไปห้องล็อบบี้ห้อง
เออ
เออ
ล็อบบี้เดี๋ยวกันนะล็อบบี้ล็อบบี้ล็อบบี้
ไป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 
รอดรอดเราต้องใช้วิธีขับหนีเราต้องใช้วิธีแบบหลอกทำให้ตายใจ
วิ่งวิ่งวิ่ง
เดี๋ยวระหว่างนี้กูแล้ว
ทำให้ตายใจ
ใช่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 
ระเบิดลงระเบิดลง
แล้วเรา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  ตายตายยังมึงมึงจะตายยังโอ้โห
โอ้โห คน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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
อืม
เออตาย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมึงมึง
มึงมึงมึงเขาซาแซงลงแล้วซาแซงลงข้างล่างซาแซงลงข้างล่างแล้ว
มึงตาแซงหายแล้วตาแซงหายแล้ว
เร็วเร็วเร็วตอนนี้แหละพวกเราปลอดภัยแล้วไป
ไปแล้วพวกเรา
ไปกันต่อ
ไปไป
ไปกันต่อรอดแล้วครับ
พวกเราปลอดภัยแล้วพวกเราปลอดภัยแล้ว
เออ
ยูฮู
นี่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 ทำ
รอดแล้
โอ้ย
ว
เราจะใช้ทำเลสร้างบ้านที่ไม่มีใครรู้
ใช่ใช่เราจะไปสร้างบ้านที่
มันเป็นทำเลที่ดีที่สุด
ที่ที่ไม่มีใครรู้
ก็อาจจะไม่รู้แหละ <coughs> ว้าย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 
ว้า อุบัติเหตุ
ลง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 เร็วเร็วเร็วรถ
ย้าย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 
รถคันใหม่รถคันใหม่
รถขึ้นใหม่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 
รถคันใหม่รถคันใหม่เร็ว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 
เร็ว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 กระบะซิ่งกระบะซิ่ง
เร็ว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 
เร็ว
เร็วเร็วเร็วเออไปเร็วไปเร็ว
เร็วเร็วคุณมือคุณมือเออเออเออปลอดภัยปลอดภัย
เออ วิ่งวิ่ง
ไม่มีใครตามมา
มาแล้ว
ปลอดภัย
แน่นอน
มาแล้วตรงนี้เลย
อุ้ยหรูเลยแล้วกูสร้างเลย
วิ่งดีตรงนี้ดีอุ้ยตรงนี้หรูตรงนี้หรู
กูเลือกบ้านเลยเอาหรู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 เมื่อกี้ไม่ค่อยหรูเท่าไหร่เอานี่เดียวนี่ดีกว่านี่ดีกว่า
ไป ว้าย
ว้าว
เราไปเป็นเซเลบหนึ่งวันกันดีกว่า
รอขำแม่มึงเหรอ
เฮ้ย
อุ๊ยมันจะได้ยินเสียงรถ
เอ้ยไม่สิ่งน้ำพุน้ำพุน้ำพุหรือหรือรถวะแป๊บ
อุ้ย
อุ้ยรอดไปสิ
นะ ขอกูไปไปไปดูไปดูไปดูหลังบ้านดิ
ไม่ไม่ไม่มีใครมา
เออมึงเปิด
เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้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 
ตรงนี้มันกระโดดขึ้นมาตรงนี้กระโดดขึ้นไม่ตรงนี้กระโดดขึ้นไม่ได้เปิดได้เลยอีกล้องอุบาทมาก โอ๊ะ อุ้ยหรูจริงๆพวกเรานี่ชีวิตเซเลบคบ
ใครใครอยากตามใคร
ชีวิตเซเลบขบ
ไปช้อปปิ้งซีหิวข้าวไปด้วยกันไหม
เออ อุ้ยมึงมึงมึงมีคนมามีคน
ไปไป
ล็อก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 
มามีคนมา ล็อกล็อกมึงตะกัวโอมาจากบ้านแล้วโอมาจากบ้านแล้วอะ
ไอ้กล้องเร็วเร็วเร็วเข้ามา
กู
ชิบหายแล้ว
ไหน
เข้ามาเข้ามาเข้ามาล็อกกูล็อกมึงล็อกประตูบ้านได้หมดล็อกประตูบ้านได้หมดไหนวะไหนวะไหนวะใครไม่ตามมากูมาวะ
ไม่กูเห็นไม่ ตอนแรกกูเห็น ไม่กูเห็นทุกคนทุกคน อ๋ออ๋อคุณมิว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 
เอาคุณมิวเหรอไหนคุณไหนคุณมิวอ่ะ
เอาคุณมิว
มึงมาชั้นสองอ่ะมึงมึงจะเห็นรถคุณมิวแม่งตกอยู่แอ่งน้ำอ่ะ
คุณมิว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวกูไปเดิน
ไม่กูกูเห็นกูเห็นอีจริง ไอ้มันเรียกว่าเหี้ยแกงกะลูเลยวะกะโหล
จิง จิงโจ้สัตว์
จิงโจ้
จริง
จิงโจ้
กูจะเรียกว่า
อ๋อ อะไรอะไรคุณมิวคุณมิวสวัสดีคุณมิว หาเธอได้เหรอ
เออ
เร็วๆคุณยูเร็วเข้ามาเร็วๆเร็วๆเร็วๆลงไปลงไปสิ
ส่องกูส่องเลยกูส่องกูส่องกูส่อง
ล็อกทางดีๆมีไม่เดินกูต้องเดินบนหลังคา
แต่ว่ายน้ำเหรอแอง
อุ้ยมึงมีคนมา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 
ไหนไหนไหนเฮ้ยนี่ไงมีคนมาไอ้มีคนม
ไหน ไหนไหน
ล็อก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 ยังล็อกยัง
า ลองแล้ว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 
เอาเอาเอาไปไปแล้ว
เอาเอา ได้ยินทีเลี้ยวเลย แล้วไงต่อ
ใบใบว่าอยู่อยู่ในเกม
ไม่เห็นจะมีใครเลย
อยากใบ้ไหม
เออเออใบใบ
ว้าย ฮัลโหล
อ้าว
กูมาแล
อ้าว้
วเปลี่ยนที่เลยหากูให้เจอสิเกมซ่อนหาอี
กูตลกกับมึงไหม
พี ที่หนึ่ง
กูไม่ตลก
หากูไม่เจอหรอก
มึงมาทักทายกูเองมึงใบ้ได้ไหมอยู่ที่ไหนแถวไหนมึงอยู่ไหนอยู่ที่ไหน
ก็แถวล็อบบี้อ่ะ
เออ กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
จริงปะ
ไม่มากูไม่บอกกูไม่บอก
<laughs>
<laughs> อยู่ไหนนะ ไปไหนเจ๊หมิวไปไหน
เพราะกูไม่รู้ไหนไงกูเลยหาอยู่ในอีสัตว์โอ้ยตรงนี้จะชนกันตุ้มตามจราจรไม่ให้ดูไม่ดูแม่งด่าเลยออกสื่อ โอ้ยชนกันอีก โอ้ยขออนุญาตนะชนหาพ่อ มึงเอ้ย
มึงกลายเป็นว่ามึงมึง
อยู่ไหนวะก็ต้องอยู่ในล็อบบี้ดิที่แบบมัน เอฟ ซี บังได้อะ
ตามมาทำไม
เออกูก็ไม่เห็น
อ๋อ กูเจอแล้วมึงมายืนมึงอยู่ตรงนี้มาตลอดเลยเหรอ
กูอยู่ตรงต้นไม้ต้นต้นเชียร์เนี่ยเห็นไหม
มึงอยู่ตรงไหน
เออต้นไม้ต้นต้นต้นไม้มึงเห็นปะแล้วแล้วมึงก็ขับไปสามสี่รอบแล้ว
โอเคก็จบแล้วนะกับ part สองนะก็ถ้าใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ โทษนะแม่ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะว่าคอมเมนต์ว่าอะไรดีว่ารอบนี้
เรารักพี่แป้ง
คอมเมนต์ว่าเรารักพี่แป้งบอยนะคะถ้าดูถึงตรงนี้นะแล้วก็กดไลค์ถึงหนึ่งหมื่นเราจะได้ดูนะคะเราจะได้รู้นะคะทุกคนดูถึงตรงนี้แล้วนะคะเออนะคะคอมเมนต์กันด้วยนะคะ
ใช่ มึง นึกถึงแบบว่าแบบ ใครหาแบงค์บอยเจอไหมว่า
ไปละกดไลค์ถึงหนึ่งหมื่นไลค์ด้วยไปละ
ม้าว่าเอาเสียงม้าแบบซอฟต์ๆดีกว่าไหมแป้ง เสียงดุดุมันดูแบบมันดูยังไงไม่รู้เหมือนไปกดขี่เด็กอะลูก